สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ผมชาลีฟ เอมวัฒนาครับ ผมทำธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับนาดาเจมส์แอนด์จิวเวลรี่ครับ ปัจจุบันผมเป็นประธานของ Ingenious Chapter ครับ ผมเป็นสมาคมผู้ประกอบการที่ฮอตที่สุดในเชียงใหม่ตอนนี้เลยนะครับผม เราจะมาบอกท่านครับผมว่าเราจะมีงาน Business Open Day ครับผมในวันที่ 19 เดือนกันยายนนี้ครับผม ซึ่งธีมงานของเราครับผมก็คือ SUPER 100 นะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกครับ 3 ข้อครับที่ท่านไม่ควรพลาดงานนี้นะครับผม อย่างแรกเลยครับ ชื่องานก็บอกแล้วนะครับผมว่าเป็น SUPER 100 ครับผม ท่านจะได้เจอผู้ประกอบการมากกว่า 100 กิจการครับผม ที่เป็นกิจการชั้นนำของจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือครับผม นี่คือข้อแรกนะครับ ข้อที่ 2 ครับผม ในงานท่านจะได้มีโอกาส Networking ครับผม และ Matching Business ครับผม กับ Connection ครับ ที่สามารถทำธุรกิจต่อกับท่านได้ทันทีครับผม สองข้อก็ว่าขนลุกแล้วนะครับผม ข้อที่ 3 ครับผม ท่านจะมีโอกาสครับผมได้เรียนรู้ถึงระบบครับผมที่จะสามารถช่วยเหลือธุรกิจของท่านให้เติบโตอย่างยั่งยืน แน่นอนทุกๆวันนี้ครับผมการแข่งขันมีมากมายครับผม แต่ในพื้นที่นี้ครับผมเราจะสอนวิธีการทำธุรกิจที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ให้ท่านหยิบไปใช้และประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่านได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สามข้อนี้ยังไม่พอนะครับผม เรายังมีอีกหลากหลายเหตุผลครับผม เดี๋ยวเราลองไปฟังครับกับสมาชิกท่านอื่นของเราได้เลยครับ